โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสาม คน ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบเก้า คน ปัจจุบัน นายธนูเมคี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุธีประสานสมบัติ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายต่อศักดิ์สิงห์เพ่น ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางนาฏอนงเขียวพลึก ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นางวรรณสิริสิงห์มา ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นางพัชรีวรรณตลับทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นางนวินดาพัฒนาสิริ หัวหน้ากลุ่มบริหารบุคคล นางณัฐยาเพ็งสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นายนรินทร์ขุนมิน หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นายชูศักดิ์สงแจ้ง หัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ บี อาร์ เอส Smart Model และทฤษฎีระบบ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติ ภายใต้พลวัตของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษา โดยเฉพาะคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน ดังนิยาม คนพัฒนาด้วยการศึกษา พัฒนาผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรมนำความรู้ บนพื้นฐานความเป็นไทย และเป็นพลโลก พัฒนาสถานศึกษาสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ใช้นวัตกรรมที่แสดงถึงวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ยี่สิบเอ็ด เครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม Participative Management ของโรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จากวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการปฏิบัติแบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย อาทิเช่น กระบวนการสร้างองค์ความรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน โครงการและกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพ ด้านการคิดวิเคราะห์ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักเรียน ตามแผนการจัดการชั้นเรียน ใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการแสวงหาความรู้ เรียนรู้ด้วยตนเอง จัดให้มีอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีทางการศึกษา ให้มีครบทุกห้องเรียน ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ พร้อมพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม บรรยากาศภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยในระดับสูง จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา สามารถจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความเท่าเทียม ความเสมอภาคทางการศึกษา ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน สู่การเป็นสถานศึกษาที่ดีที่สุดของชุมชน เป็นสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า เป็นที่ประจักษ์สู่สาธารณชนดังต่อไปนี้ โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา ได้รับการพิจารณาคัดเลือก หมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission Quality Award โอ บี อี ซี คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบางระกำวิทยศึกษา ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ให้เป็นต้นแบบโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน นายธนูเมคี ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นายพิสารนุชจันทร์ ได้รับคัดเลือกผลงาน โครงการเพิ่มศักยภาพการมีวินัยและความรับผิดชอบครูผู้สอน ประเภทดีเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พิษณุโลกอุตรดิตถ์ นางสาวบันทิตาทองเชื้อ ได้รับทุนพระราชทานรุ่นที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโครงการทุนการศึกษาของมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส เด็กชายอดิเทพมนวิเศษ ได้รับคัดเลือกผลงาน โครงการเพิ่มศักยภาพการมีวินัยและความรับผิดชอบนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชาย ประเภทดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ในการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เราชาวบสทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานที่ช่วยกันพัฒนามาถึงทุกวันนี้ และพร้อมจะพัฒนาบุตรหลานของเราให้มีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้าต่อไป